ชวบ สวัสดีครับ วันนี้ไอ้ธันวาสิมาลงข่ายครับผม เนี่ย ข่ายตาเดียวเนี่ยแหละ 10 เซน อยากกินปลานิลใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่ บ่อนี้บ่ได้มาพักหนึ่งแล้วครับผม EP ล่าสุดที่เคยมาก็ EP ที่ 53 เนาะ กลับไปชมได้ครับ ปลานิลตัวใหญ่มากเลยครับ 2 ตัวโล ตัวละโล แต่ว่าวันนี้น้ำมันลดเยอะมากครับ น้ำลด คนก็หากินเยอะด้วย ไม่รู้ปลาเหลือเปล่า ลองมาดักดู ไป ลุยกันเลย
Okay. Yeah.
ครับ บ่อนี้ที่ผมเคยมาครับผม น้ำลดลงเยอะมากเลยครับผม แต่ก่อนน้ำเต็มตลิ่งนะครับ นู่นฝั่งนู้นเขาก็ตีเหยื่อปลอมอยู่ครับ ตีเหยื่อปลา น้ำลดลงเยอะแล้วครับผม ไป เดี๋ยวผมลงไปดักก่อน เดี๋ยวค่ำ
Yeah.
ครับผม ตอนนี้ลงข่ายเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าจะหมานหรือไม่หมานครับ แต่รับประกันครับ หมานแน่นอนครับผม
Okay.
พรุ่งนี้เจอกันครับ ครับ ลงข่ายเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็ผ่ากลางเหมือนเดิมครับ ผ่ากลาง โอ้ ตีเหยื่อปลอมครับ เขาตีเหยื่อปลอม ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วนะครับผม เห็นตัวใหญ่ด้วย นู่นข่ายเราครับ โฟมสีขาวๆครับ ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ บาย สวัสดีตอนเช้าครับผม มาดูข่ายครับ ข่ายดักไว้เมื่อวานเนี่ย น้ำก็ยังเย็นยังหนาวอยู่ สิหมานบ่บุนี่ ซ่อมๆ เบิ่งแล้ว เงียบกริบ ไป ผมลงไปยามก่อนเด้อ บ่ต้องลงไปนำดอก ทรงบ่คือ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แวบ กู้เสร็จเรียบร้อยครับผม สรุปผลงานครับผม ได้สองตัวครับ ปลานิลไซส์งามๆ สองตัว
ว้าว
พอดีน้ำมันลดลงคักแล้วครับผม น้ำลดลง คนก็หากินพร้อมเนาะ ปลาก็เริ่มน้อยแล้ว แต่ว่าสองตัวก็โอเคแล้วครับผม ได้ต้มแล้ว ได้ต้มแล้ว ใบบักขามก็มี ต้มส้มแซ่บๆ โอเคครับผม ส่ำนี้ก็พอกินแล้วเนาะ อยู่ผู้เดียว กินหยังหลายแท้ โอเคครับผม เท่านี้แหละ บาย